สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับผมเจมส์บ้านโคกครับวันนี้ ก็จะนำภาพถ่ายของหลวงพ่อทบครับออกวัดชนแดนปีศูนย์ห้าครับจะมีภาพหนึ่งแท้อีกภาพไม่แท้นะครับจัดให้ตามคำขอของเพื่อนสมาชิกนะครับ ลงทุนซื้อมาครับเพื่อคอนเทนต์นี้ครับระบาดเยอะครับ ครับเบื้องต้นต้องทราบกรรมวิธีการผลิตนะครับเขาจะใช้สารซิลเวอร์โบรไมด์หรือว่ากาวเจลาตินครับฉาบผิวกระดาษนะครับ เมื่อนำไปล้างอัดรูปครับห้องมืด ฉายแสงสีขาวเงินไฮไลท์จะไม่ติดนะครับ สีดำจะถูกแสงเงินไฮไลท์จะเรียกว่าประหลอดครับ เราต้องแยกความเงาของกระดาษนะครับที่มีสีเงากับของประหลอดสีเงินครับจะต่างกันครับ เรามาพิจารณาดูครับว่าบานไหนเป็นพระเป็นรูปแท้บานไหนเป็นรูปไม่แท้นะครับ คิดว่าเพื่อนสมาชิกคงรู้นะครับ บานแรกนะครับ เป็นรูปไม่แท้นะครับ นำมาใส่ในกรอบเก่าครับความคมชัดของภาพก็ไม่ได้ครับ เขาใช้น้ำยาครับทำให้เก่าครับ เราจะเอียงดูนะครับเอียงดูความ ดูว่ามีประหลอดไหม ครับเมื่อดูผิวกระดาษแล้ว เป็นกระดาษหนังไก่นะครับ ครับจะเป็น ไม่เรียบขรุขระนะครับ กระดาษหนังไก่เขาก็จะมีความเงาของเขานะครับ แต่ไม่ใช่เงาของประหลอดนะครับ ดูไม่ยากครับจะต่างกันนะครับ เดี๋ยวลงกล้องนะ ชัดเลยนะครับ ไม่แท้นะครับ เรามาดูอีกบานนึง บานนี้แท้นะครับ ครับดูที่ กระดาษครับจะเอียงดูครับใช้วิธีเอียงดูจะเห็นประหลอดเลยนะครับ หลุดล่อนครับตามกาลเวลา จะมีความเป็นธรรมชาติครับ กับผิว จะเป็นรอยแตกลานครับ ความร้อนความชื้น ครับจำธรรมชาติให้แม่นนะครับ นะครับนำใช้พิจารณาดูรูปถ่ายของหลวงพ่อทบกันนะครับ ครับผมวันนี้ผมเจมส์บ้านโคกครับต้องลากันก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ